ได้เวลาเดินออกกำลังกายกันแล้วค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะเพื่อนๆ ทำไมเจี๊ยบถึงต้องใส่แบบนี้ <laughs> เพราะว่าตอนนี้เพิ่งเป็นเวลา เก้าโมงเช้าของของที่นี่นะคะ แต่คราวนี้เราสองคนแม่ลูกช่วงนี้มันเริ่มอากาศร้อน อาทิตย์นี้ร้อนร้อยกว่า ร้อยสี่ เลยนะคะ ก็แบบร้อนมากสำหรับที่แคลิฟอร์เนีย ก็เนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นมันจะแดดร้อนมาก เจี๊ยบก็กลัว ตัวดำ เพราะว่าแดดออกมาแป๊บเดียวร้อน เลยต้องมาตอนนี้ แต่ว่าต้องทำให้เป็น เอ่อ รูทีนนิดนึง เพราะว่าเจี๊ยบกับลูกชายเริ่มเดินกันมาหลายวันแล้ว พาลูกออกกำลังกาย ดูเจ้าตัวเล็กของเจี๊ยบสิคะ กว่าจะเดินมาถึงแม่ วันนี้เราจะเดินแถวแถวรอบหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆ ก็คงจะพาลูกเดินสักประมาณ อ่า เอากี่ไมล์ดีวันนี้ คิดว่าน่าจะสองไมล์กว่าๆนะ จะเดินประมาณสัก สามสี่ รอบใหญ่อะค่ะ คือสามถนนใหญ่ๆ ก็คือประมาณสามรอบสี่รอบของเรา ก็พาลูกออกมาออกกำลังกาย เพราะช่วงนี้เขาหยุดเรียนแล้ว เราก็ คือช่วงนี้เขาแบบเรียนที่บ้านแล้วเด็กรู้สึกปีกว่า ปีต้นๆยังเรียนออนไลน์นะคะ เราก็ เหมือน ทุกคนน้ำหนักขึ้นกันทุกคนเลย ก็ต้องออกกำลังกายกันนิดนึง วันหยุดก็อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเอ่อน้องอเล็กช่วงนี้เขาทำงานอย่างที่บอก ก็ให้เขาแต่งตัวเราออกไปทำงาน เราก็มาเดินกันสองคน ส่วนพี่แบนก็ไปทำงานค่ะ เราก็จะเดินเมาท์มอยไปกันเรื่อยๆ ดูคนนั้นสิคะ เขาก็เดินไม่ถึงไหนสักที ปกติถ้าเจี๊ยบมาคนเดียว เจี๊ยบก็จะใช้ เวลาประมาณสักสาม สามรอบ แล้ววันนี้จะมาอัปเดตว่า เอ่อ ทุกอย่างที่แคลิฟอร์เนียเริ่มจะเป็นปกติแล้วนะคะ คือตั้งแต่เขา vaccinate ตั้งแต่เขามียาป้องกันเข้ามาเมื่อหลายเดือนก็สรุปว่าช่วงนี้เขาก็ได้ประกาศแล้วว่าใครที่ฉีดยาป้องกันสองเข็มเรียบร้อย หรือว่าฉีดยาป้องกัน full vaccinate แล้ว ไม่ต้องใส่ เอ่อ หน้ากากแล้วนะคะ ตามร้านเมื่อเช้าพี่ไบรอันดีใจมากออกไปทำงานแต่เช้ามืด พอเขาออกไปทำงานประมาณหกโมงเช้ามั้ง ออกประตูไปละ แล้วเขาก็จะต้องไปรับ Starbucks ไปรับกาแฟที่ Starbucks นะคะ แล้วเขาก็เลยกดมาบอกเจี๊ยบว่าเนี่ย เมื่อเช้าเนี้ย เอ่อ เป็นวันแรกที่เขาเดินเข้า Starbucks โดยที่ไม่ต้องใส่หน้ากาก เพราะว่าพี่ไบรอันเขาฉีดยา full vaccination กันหมดทั้งบ้านอย่างที่ได้ลงไปคลิปที่แล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วถ้าเดินข้างนอกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วนะคะ ก็เริ่มจากชีวิตชีวาของหลังจากปีกว่าปีกี่เดือนน่ะ ปีหน่อยๆนะจำไม่ได้อะตั้งแต่ เอ๊ะ ตั้งแต่มีนาจนถึงมีนานี้หนึ่งปี ปีหน่อยละ ก็อยู่กันแบบใส่หน้ากากกลัวๆมาตลอดนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ฉีดก็ยังไม่กลัวไม่ต้องกลัวนะคะ ฉีดเราก็ยังต้องคุ้มกันอยู่ แล้วอย่างคนที่เขายังไม่ฉีดเขาก็ยังใส่หน้ากาก แต่ของเราอ่ะไม่ไม่ต้องใส่แล้วก็ได้ แต่เราไปนั่งในร้าน คนเสิร์ฟคนอะไรเขาก็ยัง request ให้ใส่หน้ากากกันอยู่นะ แต่เจี๊ยบอะก็คงจะใส่สักพักแหละ เพราะว่ามันยังกลัวๆอยู่อะ Hurry up Casey ลูกเดินช้ามากเลยอะ วันนี้เราจะไปเดินถึงสองไมล์กันหรือเปล่าวันนี้ ก็เลยจะมาอัปเดตว่าที่นี่ เย้ เริ่มจะเป็นปกติกันแล้วนะคะ
Can you not record?
ก็ออกไปดิ <laughs> เด็กคนนั้นเดินนำหน้าไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เดินมาถึงหน้าบ้านของเรารอบแรก กำลังจะไปต่อค่ะ รอบที่สอง ให้น้องเคซีนำหน้าแหละ จะบอกว่าเมื่อกี้เราพูดถึงว่าดีใจมากที่ทุกอย่างจะเริ่มเข้าสู่ปกติ แล้วงานของทุกคนก็จะได้แบบเนาะ คนเราก็เราก็ตกงานกันมาเป็นปีๆแล้ว เพราะว่าด้วยความที่กลัวโควิด ไม่อยากไปทำ ก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากไปทำงาน เจี๊ยบอะอยากไปทำงาน เพราะว่ายังไงเรา ตอนที่เรายังไม่ได้ฉีด เราก็ใส่หน้ากากได้ใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่แฟนเจี๊ยบอะ พี่ไบรอันเขายังไม่อยากให้เจี๊ยบกลับไปทำ แต่ว่าเนี่ยพอทุกอย่างเริ่มเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแต่ว่าเจี๊ยบมีทริป Family Trip เดือนหน้าต้องไป แต่เจี๊ยบก็คงแบบหลังจากกลับมา Family Trip แล้ว เจี๊ยบคงจะต้องเริ่มไปทำงานแล้ว คิดถึง คิดถึงที่ทำงาน คิดถึงเพื่อนๆที่ทำงานทุกคน ไม่ได้ทำมาเป็น <laughs> ปีหน่อยแล้ว แล้วแบบโอ้ยอยู่แต่บ้านมันก็เบื่อเนาะเพื่อนๆ แล้วแบบอยู่แต่บ้านเราก็ไม่ได้ทำอะไรมาก แล้วช่วงไปทำงานก็ มันก็จะได้มีชีวิตชีวาขึ้นนิดนึงนะ เพราะว่าเราก็ไปเจอผู้คนทุกวันไม่ใช่อยู่แต่บ้าน แต่ว่าอยู่บ้านมันก็ดีอีกอย่างหนึ่งเราใช้เวลากับลูกๆ แล้วก็ใช้เวลากับแฟนนะ เราก็เออส่วนมากเราก็จะไม่ค่อยมีเวลาโมเมนต์นี้กันมากนัก แม่ๆลูกๆ แล้วก็ เพราะว่า ทุกคนต้องทำงานไปโรงเรียน ไม่ค่อยได้เจอกัน จะมาเจอกันก็หลังเลิกเรียนอะไรแบบนี้ หลังเจี๊ยบเลิกงานก็ดึก เมื่อก่อนเจี๊ยบทำงานตอนสี่โมงครึ่ง เลิกงานประมาณสามทุ่มอะไรแบบเนี้ย แล้วลูกๆก็เตรียมตัวเข้านอน แต่ช่วงนี้ เราได้มีเวลากับเขาปีกว่าเนาะ ก็ รู้สึกดีก็ จะได้แบบว่า มีเวลาให้เขา แล้วช่วงนี้ดีด้วยที่น้องอเล็กเขาจบปีกว่าที่เราผ่านมา เราก็มีเวลาให้เขามากขึ้น อยู่กับลูกมากขึ้นอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเขาก็จะไปแล้ว ตอนนี้เพื่อนๆที่เมืองไทยเป็นกันยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างสำหรับ เอ่อ เรื่อง เอ่อ โควิดตอนนี้ แต่เจี๊ยบคิดว่าเมื่อ เมืองไทยรู้สึกเริ่มมีวัคซีนเข้าไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะเจี๊ยบเห็นเพื่อน เอ่อ แม่ของเพื่อนเจี๊ยบอะเขาเริ่มไปรับวัคซีนกันแล้วนะ แล้วก็แต่เจี๊ยบก็ยังไม่ค่อยได้ตามข่าว ช่วงนี้ไม่ได้ดูข่าวบ้านเมืองของเราเลย แล้วเพื่อนๆช่วยแชร์หน่อยนะคะว่าเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้าง สบายดีไหม แล้ว เริ่มไปถึงไหนแล้ว การป้องกันที่เมืองไทยนะคะ ยังไงก็ ช่วยแชร์ให้เจ๊ฟังด้วย เพราะว่าก็ยังไม่ค่อยได้ดูข่าวดูอะไรเท่าไหร่มาก ก็ได้ยินมาจากเพื่อนๆ หรือไม่ก็ฟังมานิดหน่อย แต่ว่ายังไม่ได้ข้อมูล ที่ แน่ แน่ แน่นอนมากนะ ก็เลยอยากจะรู้ แต่สำหรับเราก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ เริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ขึ้นหน่อยแล้ว ไม่ใช่ขึ้นมากนะคะ ขึ้นหน่อยแล้วแล้วกันนะ เพราะว่า จะบอกว่าดีเลยก็ยังไม่ใช่ เพราะมันก็ยังมีคนบางกลุ่ม ที่ยังไม่ได้ฉีดก็มีนะ แล้วเราแต่ว่าขอบอกว่าถึงต่อให้ทุกคนจะฉีดยาหรือว่าอะไรนะคะ ก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ป้องกัน แล้วก็เป็นช่วงที่ทุกคนเจอวิกฤตนี้กันหมด แต่ถ้าเราทำตัวให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้ว แล้วยังไงเจี๊ยบขอ จบคลิป เมาท์มอยการเดิน ออกกำลังกายกับลูกชาย หอบเหมือนกันนะเนี่ย นี่กำลังจะถึงรอบที่สองกำลังจะผ่านไปนะคะ Be careful honey. พาลูกข้ามถนน <laughs> ก็รอบที่สองของเรากำลังจะผ่านไปตอนนี้ เราจะเริ่มรอบสามแล้วนะคะ แล้วยังไงเรามาคุยกันใหม่วันหลังนะคะเพื่อนๆ บาย นี่เป็นพนักงานทำงานที่บ้านนะคะเพื่อนๆเจี๊ยบเนี่ยรักมากเลยเจ้าตัวเนี้ย เพราะเจี๊ยบไม่ต้องกวาดไม่ต้องถูอีกแล้วอะค่ะ คือไม่ต้องกวาด ถูนี่ยังต้องถูนะคะให้ลูกชายถู เลยก็จะมาโชว์คลิปสั้นๆเพราะว่าจะโชว์คลิปน้อง เค ซี ถูบ้านหลังจากที่พี่โรบอทดูดฝุ่นให้น้อง เค ซี จะเป็นคน ถูบ้านต่อนะคะ เนี่ยเขาก็จะเข้าไปทุกช่องแต่ว่าอันไหนที่เขาเข้าไปไม่ได้เราก็ช่วยน้องเขานิดนึงนะ อย่างใต้โต๊ะกินข้าวเราอย่างเงี้ย นี่เป็น ต้นอะไรล่ะ Lucky Money เหรอไม่รู้ชื่ออะไรพี่ไบรอันซื้อให้เจี๊ยบ วันเกิด ซื้อต้นไม้ แล้วก็โอ้โหขอบอกนะคะว่าเจ้าตัวนี้ต้องมีค่ะเพื่อนๆเจี๊ยบรักมากๆไม่เคยต้องกวาดบ้านเขาก็จะวนไปวนมาในบ้านหมดเลย แล้วจะเดี๋ยวมีเด็กถูบ้านเราต่อนะคะมีน้องโรบอทอีกหนึ่งตัวถูบ้านเดี๋ยวมาโชว์ให้ดูค่ะ How to get one spot out first. Get on the Huh? Get on there first. Good job.